วันนี้เราออกล่ากัน4คน เอาละ ปี้จังไปหาต้นผลไม้ตรวจสอบศัตรูให้หน่อยนะ เจอแล้วงั้นเหรอ เร็วจัง เอาละ งั้นชูกับฉันจะเก็บผลไม้ ไอรินใช้ตะกร้าเก็บเกี่ยวใกล้ๆมิว ปี้จังคอยล่านกด้วย skill ตรวจจับศัตรู ส่วนควีนก็ล่าเท่าที่อยากล่าได้เลย แบบนี้โอเคหรือเปล่า โอเค เย่เหนียว ได้สิ งั้นก็มาเริ่มกันเลย กินกันเถอะ กระดูกนกนี่ทำให้ซุปรสชาติดีจริงๆ ขอบคุณสำหรับอาหาร จากนั้นเราก็เก็บเกี่ยวกันอีกหน่อย เอาละ น่าจะกลับได้แล้ว เจออะไรงั้นเหรอ หมูป่าเขี้ยวนี่ตัวเล็กกว่าเหมือนวานแฮะ ถึงจะจัดการมันได้แต่เราก็คงกลับไปไม่ได้อยู่ดี ไม่สิ บางทีเลเวลเราอาจจะอัพ เพราะจัดการตัวเมื่อวานไปหนึ่งแล้วก็ได้ ทุกคนมีหมูป่าเขี้ยวอยู่ทางนั้น จะเอายังไงกันดี หมูป่าเขี้ยวก็ต้องล่าอยู่แล้วสิ อยู่แล้วนี่หมายความว่ายังไงกันยะ แค่เราจะจัดการได้เหรอ เมื่อวานฉันก็จัดการไปแล้วตัวหนึ่ง ยอดไปเลยแฮะ แล้วก็เอามาซ่อนไว้ใน item box น่ะ ถ้าเราจัดการมันด้วยกัน เลเวลเราอาจจะอัพก็ได้ แถมถ้าเราเอามันกลับไปได้ก็คงจะดีด้วย โอ้ ไม่เลวเลยนะเนี่ย ถึงต่อให้เอากลับไปไม่ได้ ก็เอาใส่เข้า item box ได้อยู่ดี เพราะงั้นมันล่าหมูป่าเขี้ยวกันเถอะ จะทำได้กันหรอเหนียว ถ้ามี3คนตึงมันไว้กับพื้นไว้ ฉันก็จะโจมตีแบบปลอดภัยได้ เอาละมิวไปกันเถอะ มิวเหนือกว่าเจ้านั่นไปมากแล้ววันนี้ คงเป็นเพราะเลเวลที่เปลี่ยนไปสินะ เอาละทุกคนฉันอยากจัดการให้เสร็จ เพราะงั้นตีมันกับทุกอย่างที่มีเลยนะ งั้นฉันขอคนแรก บ้าเอ้ย คัสเป็นอะไรไหม แข็งชะมัด ฉันว่าฉันคงไม่ไหวแล้วล่ะ งั้นอีก2คนตีไปที่ตานะ ความคิดดี เอาเลยนะ เยี่ยม เอาละตาควีน โห ถึงเมื่อวานจะชนมันไม่ได้ก็เถอะ แต่ยอดเยี่ยมมาก มิว เหมือนจะติดแฮะ หลังจากทุกคนโจมตีแล้วก็จบด้วยตัดอากาศของฉัน เวทมนต์นี่เหลือเชื่อเลย โหนี่เหนียว สุดยอด เหนียว ยอดเลย ไม่ต้องพึ่งเราด้วยซ้ำ ไม่ใช่เหรอ ก็เราต้อง level up เพราะงั้นทุกคนเลยต้องโจมตีไง เอาละ มารีดเลือดกันเถอะ งื้องา ยี่ ทั้งสองคนสุดยอดเลย บางทีพวกเราคง level up กันหมดแล้วมั้ง โว้ฉันเลเวล10แล้ว ฉันด้วย หนูด้วย ยีเย่ พวกเธอสองคนแบกกลับไหวไหม ไม่น่าจะเป็นอะไรนะ ถ้าพักสักหน่อยคงไหว หนูช่วยด้วยนะ งั้นช่วยถือตะกร้าผลไม้นะ โอเค เหนียว ผลของ level up สุดยอดเลย แถมเจ้าลูกแมวนั่นยังดูร่าเริงกว่าปกติด้วย เบาจังเลยเหนียว เติบโตกันเฉิดฉายจังนะ ฉันก็อยากเลเวล10เร็วๆแล้วสิ ชีวิตมันเศร้า กว่าจะเลเวล10ได้ โอ้โห พระเอกไม่ไปไหนเลย โอเคครับ ขอบคุณครับที่รับชมครับ เดี๋ยวไปเจอกันใหม่ครับในตอนหน้าครับ สวัสดีครับ โอเค ไม่มีอะไรจะพูดแล้ว ไปละ